สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในของเกมของ Minecraft นะครับ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของใครไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมของ d ีซีรันนะ ไม่เหมือนสักนิดไก่ เนาะ เฮ้ย ขี้เกียจนะของคนเดียวอ๋อ ยังไง <coughs> คนเดียวฉันเอาตัวไม่รอดเลย ผมถ่ายคลิปอยู่บอกกันนะครับแต่ผมถ่ายคลิปอยู่ รอ คลิป จะมองเห็นชัดมากนะครับ ผมถ่ายคลิปอยู่ ให้กด1และ2เพื่อ สุ่มทีมหรือว่า จ้าเลย หนึ่งคือก็หนึ่งอ่ะ หนึ่งแล้วอ่ะ หนึ่งก็หนึ่งอ่ะหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยพร้อม พร้อมนะ สองสองเหรอกูบอกให้หนึ่ง เป็นงั้นแหละ คนเลวโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตอนนี้ก็